We are making today we making food, yeah, food ข้าวปุ้น yeah ข้าวปุ้น I from Finland. I speak Finland is very good, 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 so good, yeah. อันนี้เอาไปยำเนาะเอาไปยำชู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 สวัสดีครับพี่น้องปองไป Hello everybody, hello everybody. I make now. This is หอมเป yeah หอมเป <laughs> หอมเป yes, this, yeah, okay. ใบมะกรูด yeah ใบมะกรูด
ใบบักบ่แม่นใบบักกูด
โอ้ <laughs> ผักสะระแหน่ผักสะระแหน่มาพี่น้อง มายำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงกินข้าวหลายมันจะเป็นคนอ้วนสร้างแนวอยากแนวกินพี่น้องป้องไปซ้ำซ่าโคโรนาบ้านไปบ้านอยู่ซ้ำซ่ามีเวลาอยู่บ้านอยู่ซองปกติบ่ได้อยู่บ้านเด้ปกตินี่ก็สิอยู่น้ำท้องถนนโอ้ยเอาไปหันละมันเหนียนเนาะเอาไปหันรถนะพี่น้องเนาะข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นข้าวปุ้น yeah, this is ข้าวปุ้นเมนูอีสานบ้านเฮาเฮ็ดแบบยั่วยั่วๆเฮ็ดแบบบ้านเฮาอีหลีอีหลอนะครับผมสิมาแอบหยังคะร้อนแล้วเบิ่งหน้าคือจังไทยยโสไทยอุดรไทยขอนแก่นไทยอีสานนี่ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นอีสานนี่ข้าวปุ้นนี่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 เดี๋ยวเสร็จก่อนเสร็จหมอก่อน เห็นว่าผู้ให้ไก่เสร็จหมอแน่เถิดนี่เสร็จหม้อก่อนนะเดี๋ยวโคโรนาจะมาติดหม้อสบาดาบาจามานาชิโรบาดาซาราบาสุดาสบารามาอัชิระโปชบเราอันนี้เราไม่เราไล่โคโรนาออกก่อนนะครับไล่โคโรนาออกก่อนโอเค อันนี้เราเช็ดมืออีกอยู่รอบหนึ่งเขาก็จะข้าวปุ้นใส่พี่น้องเขาจะข้าวปุ้นใส่นะครับไปในหม้อข้าวปุ้นเนี่ย ใส่ตามมาต้องการนะครับ ผม ขอเตือนว่าเวลากินข้าวปุ้นอย่าดูหนังตลกนะครับ ไม่งั้นเส้นจะปุ้นจะออกดังได้นะครับ ผมเฮ็ดหลายบ่นาตีสิกินน้ำอยู่กับซ้ำนี่พ่อบ่
พอ
พ่อบ่พี่น้องซ้ำนี่พ่อบ่จะว่าขอพ่ออยู่ดิเฮ็ดหลายมันกินมาเหมือนนะพี่น้องเนาะอันนี้ซ้ำนี่พี่น้องเด้อข้าวปุ้นเด้อนี่ข้าวปุ้นนะครับ ผมแซ่บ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 อีหลีพี่น้องมาแม่ปลาแดกก็ใส่ละปลาแดกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสิมาลักปลาแดกกันวะเนี่ยแม่พี่น้องเอ้ยนางอยู่ซื้อกับลักของกันนี่เบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละนางอยู่ซื้อกับลักของกัน แล้วเขาสิไปไว้วางใจเพื่อนในประเทศไทยนี่ได้ปลาแดกต้องเขย่าก่อนพี่น้องแย่ปลาแดกyou have to do this down now there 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 that that yeah okay you put ปลาแดกปลาแดกเจ้าเนี่ยมันบ่ค่อยนัวพี่น้องอีหลีต้องใส่หลายๆรสบ่เข้มดอกอย่ามาย่านเข้ม
ปลาแดกสองฝา
ให้ปลาแดกซุ่มมาแน่นี่เป็นแต่เข้มแถบนี้เข้มกับใส่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นอีก มีดอยู่ใส่มีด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 อยู่นี่ <laughs> พี่น้องใส่แล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ มึงจะเห็นบ่ แล้วใครจะง้อลงให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ เออเห็นอยู่เนาะ เห็นไม่เห็นก็ตามให้เบิ่งแล้วนี่ สิปาบักนาวใส่พี่น้อง มีดบ้านข่อยนี่บ่ต้องห่วง ปาดหำกับบ่ขาด จักเถื่อ จักมันเอาไปเล่นอีหยังของเฮา เด็กน้อยพี่น้องเอาไปเล่นของเฮียนหน่อยบัดนี้กลับขึ้นมาไปทั่วทิศทั่วแดน มีดข่อยบินเบิดพี่น้อง Yeah, now do you know what Finland say? Finland say tomaatti tomaatti Tämä suomeksi sanoo tomaatti แปลว่าฟินแลนด์เรียกว่ามะเขือเทศมะเขือเทศภาษาฟินแลนด์บอกว่าอะไร Tomaatti ส้ม มะเขือส้มให้ มะเขือฟินแลนด์เอ่ยมา tomaatti พี่น้องเนี่ย tomaatti เอานี้นั่นทุกคนไหนเขาแซ่ ให้บักเกลือหลายๆไม่ต้องแซ่บ คือเอาไว้ไก่เทนละ ศูนย์ โมโหปองลายเขาดีๆเดี๋ยวพี่น้อง มามามา โคโรนาสาวดาวยั่วมาเลย ที่จะได้กินก้อยข้าวปุ้นยั่วยั่ว อยู่หลังทงนอกทงหน้าแหละพี่น้อง ชีวิตข่อยพี่น้องเอ้ยไปอยู่เมืองนอกอย่างดีกับเมืองไทย ก็บ่ได้ขี่ลายเด้อขอร้อง ไปอยู่เมืองนอกก็บ่ได้ว่าอันข่อยเว้าซื่อๆซะอันเมืองนอกเป็นประสบการณ์ข่อยซื่อแต่ว่าเมืองที่เห็นข่อยประสบความสำเร็จน่ะคืออยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเมืองไทยเด้อข่อยขอบอกเลย บางคนก็จะบอกว่าอุ้ยคือกลับมาสิว้ายประเทศไทยมันแห่งดีตัวพี่น้องบักพริกผงพี่น้องบักพริกผงบักพริกผง บักพริกผง บักพริกผง บางคนบักพริกป่นเนาะมันป่นหมองใดข่อยก็คือเบิ่งพริกผง
มันป่นจนมุนๆนั่นแหละ
ฮะ
มันมุนแล้วมันเลยป่น
บ่เข้าใจเป็นหยังคือว่าพริกป่นมันบ่ได้ป่นแหมมันผลมันบดแหมเขาทุบมาแหมนี่แหม
ตำ
นั่นล่ะ คือบักพริกคือว่าบักพริกต่ำกันนะ คือยังมาซอสซีอิ๊วขาวแล้วบางแหล่ปื้อๆคือหำหมานี่ เผ็ดบ่นัด พอดีบ่เนี่ย
เผ็ดแต่ว่าพริกเนาะ
เอาบ่มึงกินเผ็ดบ่บักสันดาน
พอดี
เอาอยู่บ่
พอดีพอแล้วพอแล้ว
เออ ยังนี่ ใส่ปลาแดกบ่ว่าสั่นใส่ต้นนอปลาแดกไผสิบ่ใส่แล้วเบื้องหน้าเขาคือปลาแดกว่าสั่นน่ะ เอ้ยบักนาวกับลืมใส่พี่น้องนี่บักนาวนี่ ใส่มะนาวนะพี่น้องดู เอา มีดปาดแตกกับบ่ขาดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อที่บอกคำบ่หยาบคาย
หยาบคาย
โอ้หยาบคาย อีหลีพี่น้อง โมโหไอ้มีด ปรุงพี่น้องเบิ้งเนี่ยมาเบิ้งไกลๆดิพี่น้องมา ตัวนั้นมาเบิ้งมาหมอนี่ โคตรไกลเลยพี่น้องโคตรสุดยอดเลยมื้อนี้ 4K เนาะ ระบบ 4K มีดกับ 4K จะหน่อยนี่สิวี่เขาปลาอยู่ วี่ใส่กับมองอยู่ ผู้ใดล่ะเอามีดเข้าไปเหรียญของเฮ็ดหน่อยพี่น้องเอ้ยทำอย่างระยะมันสมเนาะ
อืม
ทำอย่างก่อนนะ เคล็ดลับของข่อยใส่ปลากระป๋องน้ำพี่น้อง ตอนนี้แบบนี้เลยพี่น้องตอนนี้มีขนมจีนนะครับผมมีขนมจีนอันนี้เป็นสูตรของฟินแลนด์นะครับผมตอนที่ผมอยู่ฟินแลนด์ผมก็ทำกินคนเดียวอย่างนี้แหละ นะครับผมจะมีขนมจีนแล้วใส่ขนมจีนลงไปแล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็ มะเขือเทศนะครับผมมะเขือเทศที่เราหั่นชิ้นแบบนี้นะครับผมเพื่อให้น้ำมันเข้านัวนัวนัวเลิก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 โอเคแล้วก็พริกผง นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เค็มก็น้ำปลาใส่นิดนึงแต่ตอนนี้เราใส่ เนี่ยก็คือ ผงชูรสนิดนึงอันนี้มาตัวนิดนึงนะผงปรุงรสนะ นิดนึงนะครับอย่าใส่เยอะระวังจะอกนะครับผม เป็นไรโอเค แล้วก็ปลากระป๋องที่เรามีนะครับผมพี่น้องปลากระป๋องที่เรามียี่ห้อใดก็ได้พี่น้อง
ถ้าไม่มีก็ซื้อเอาใหม่ดิ
แมนยี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้โยนไม่ได้เดี๋ยวชาวนาเขาจะบาดจะไปโยนทิ้งพุ่นอะไร นี่อุ้ยอันเดียวก็เหลือแหละนะว่าจะเอามาสองอันเนาะ
อืม
อันเดียวก็เหลือแหละ ตอนนี้ใส่ปลากระป๋องลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะใส่อะไรไปบ้างแล้วบอกสูตรก่อนเดี๋ยวคนจะถามว่าใส่อะไรบ้างอย่างนั้นอย่างนี้พี่อยากทำกินบ้างพี่เป็นคน ใช่ไหมสิพี่ไม่รู้เรื่องท่านนั้นสิพี่เป็นสีธัญญาก็ว่าไปพี่น้อง เราใส่ขนมจีน เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ อะไรวะ ปักพริกผงมะนาวเหมือนเราทำยำมะม่วงนั่นแหละพี่น้องนะนี่นะ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ทีนี้เราก็โคเลโคเลนะเราโคเล ไหนจองอยู่ไหนจองเราอยู่ไหน
ทับพี่
ฮะ
ทับพี่ด้วยนะ
เหรอ เราเรียกไปที่แดนนั่นแหละ บิ๊กอยู่บ้านไหนนะวาซันคือมีถงนาอยู่บ้านไหนนี่แหละครับผม อยู่บ้านไหนก็บ้านนี้เขาชื่อบ้านไหน คนพี่น้องคนโอ้ยลืมหั่นผักใส่ เดี๋ยวเราหั่นหอมผักปีใส่นะ
บีเลยบีเอา
ผักหอมปีนะ บีเอานะบีเอานะบีเอาลง บีลง แมงหวีก็ตอมวึงวึงอยู่นะสูตรโมโหดิ แล้วก็ผักอันนี้ด้วย เขาก็เด็ดเอาเลย เพราะเขาไม่เสียเวลาหั่นหรอก โอเค พร้อมเรียงอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ก็ได้หั่นมันเดิมแหละนัดเอ้ย เอาตามวิธีที่เรามี ใส่สามด้านนั่นแหละพี่น้อง เห็นไหมเนี่ยพี่น้อง ยั่วแห้งมูเจ้าเดาดาก คนให้มันเข้ากันมันจะบ่นัว พี่น้องเบิ่งก่อน ปาด จะเป็นหอมคักหอมแน่ หอมเสด็จไต่ขึ้น ขอเนี่ยซิมมันก่อนได้ไหมเนาะ ขออนุญาตชิมแบบผู้ดี ขออนุญาตบอกว่าเค็ม ใส่ขนมจีนลงไปอีกก็นิดนึงเพราะมันเค็ม เค็มไม่ดี จะแม่นหลายนิ้ว85 นิ้ว กระเป๋าเอากระเป๋าใส่อีกดีกว่า
อืม
เนาะ เพราะมันหลายละ สูตรไผสูตรมันสูตรเจ้าสูตรข่อยแล้วแต่ไผสิเฮ็ดกินกันเอาเองพี่น้อง บ่มีสูตรผิดสูตรถูกสูตรเจ้าสูตรข่อยก็ว่ากันไป ตามใจฉันโลด ถ้าถาดมาบัดนี้ นี่ มา ขวางแท้ กวางมึงบ่เผ็ดเดี๋ยวนั้นมึงจะได้ห้อยบ่พีโรคอีกอยู่เพราะมัน
ใส่หลาย
ฮะ
มันใส่หลายโพด
แมน ซิมมึงดู เดี๋ยวให้มึงซิมเอาช้อนมาอีกก่อน
เออเทโลด
บ่ซิมก่อนเดี๋ยวได้ปรุงซะเดียวรวด ซิมหน่อยนิดนึง ในจานช้อนตัวมึงไป
เอาช้อนมึงนี่เช็ดก่อนดิ
เอาตี ไม่กูเอาช้อนอยู่นี่ให้มึงช้อนกูอยู่นี่แหม่กูเสียบอยู่นี่แหม่
นี่มันเปลี่ยนแล้วนี่ เอามาเอาซิชูมาซื้อ
อันนี้ช้อนไผ่พูดนะเออเอาก็ได้ช้อนไหมเอา อันไหนช้อนกูวะ
อันนั้นล่ะมึงชิมเมื่อกี้นี่
งั้นก็เอาช้อนนั้นสิอันใหม่นะ
เออ
เออ เอาถ้วยตัวเองถ้วยส่วนตัวพี่น้อง
จาน
ถ้วยส่วนตัวจานส่วนตัวเอาซิม ถ้าบ่ผิดจะบ่พริกใส่ให้อีก
บ่เผ็ด
หวานบ่เผ็ดดอก
ก็มาถึงโอ้
ยังไง บ่เห็นบ่ เอาพี่อีกบ่
มันที่ใส่ปลากระป๋องอยู่ปลากระป๋องมันก็เข้มอยู่แล้วมันก็ใส่ปลาแดก2 ขวดพุ่นนะ
ไม่ใช่ เข้มมาตีที่ไหนเขาจะแก้ไขได้เอา
กินแม่มันสิแหละ
กินนี่ด้วย
พอแล้ว ปาด
พี่น้องยำข้าวปุ้นมันก็ต้องเข้มอยู่แล้วแม่นบ่ ยำข้าวปุ้นมันก็ต้องเค็มอยู่แล้วมันต้องออกนัวๆถ้ามันจางก็ไม่แซ่บ เขากินน้ำพันพอดีเดี๋ยวนะเสื้อกูนี่มึงเสื้อกูโรดกูเรียนมา รถเนาะขี่รถเนาะ เท เอาคือหงวยครับ เดี๋ยวคันให้มันแน่นก่อน ใส่มะนาวอีกวะนัดมันเปรี้ยวปะ
บัว
พอดียัง
พอดีแล้วเอาไปใส่เถอะ
ใส่ บ่ใส่แล้วตามใจเพื่อนเพราะว่าเพื่อนกินด้วยกันต้อง
มัน สิโพด
ข้าวคั่วผมไม่ค่อยชอบครับ มันขิว
มันหืน
หุ่นดีเนาะ ไม่ใช่ลาบไหม นัวพอดีแหละว่าเค็มเถอะ เอาผักอ้อมใส่อีกนะ ผักใส่พี่น้อง กินแบบชาวอีสาน อยู่มันทั้งนี้ ตั้งได้บ่เนี่ย
รู้ลงไปเด้อ
หมอรู้
บิ๊ก
เดี๋ยวหาอันนี้มาห้องตีละ
หาแนวมันขวมเด้อ
ประเดี๋ยวอีหยังคือเฮียต้องยังสั่นนี่ มาใส่
ทางกลางกลางแน่เออ
เดี๋ยวหาหมองตั้งกับพี่น้อง เดี๋ยวหาหมองเอาทิชชู่ห้องยังไงก่อน สาดต้องซักได้สาดฉบับนี่ กินน้ำกับพี่น้องข้อแห้ง
แห้งแล้วพอสวดเครื่องซ่อง
เป็นบ้าเด้อ ใส่ข้าวปุ้นอีก ตัดเข้มมาสั่น พอดีแล้วพี่น้องมันแบบพอได้ซื้อ ใครเป็นคนกินเข้มไหม แต่นั้นมันกินบ่เข้มไง เอามาจะตังหายละสอนมา บ่เอาซ้อนกลาง จีดา นาตีกินน้ำ อุ้งเอาความบ่ความบ่
บ่ อยู่เฮ็ดให้มันความติล่ะ
ปลาทู แบ่งให้ตากล้องกินน้ำพี่น้องตากล้องก็สิกินน้ำข่อย มาพี่น้องมา อย่าเอื้อนยากนะเอื้อนกินข้าวกินน้ำอย่าเอื้อนยากแม่เด็กน้อย เอื้อนยากยากกันเอื้อนกินข้าวกินน้ำนี่เป็นหยังคือเอื้อนยากเว้า ป่านเอื้อน พาไปขึ้นรถความรถเวย เอื้อนกินข้าวกินน้ำอย่าเอื้อนยากปานนั้นมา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  กินปลาแดกป้องกันโคโรนาตัวเฮา นวลตะบัดนี่เฮาสิว่าหยัง นาเตียกินด้วยกันนี่นาเตียกินด้วยกันนี่นี่ ทั้งไทยข่อยน้ำ <laughs> กินน้ำ
ลวกมือกูรีเลยว่ะ
อย่างลวกมือ
อันนี้ละ
แต่ว่ามันโดนอยู่แล้ว17ที่อะไรบ่
เออ
แบตเบิดไว้แห้งเนาะอันนี้เนาะ
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่รู้เหลือครึ่งหนึ่งเลยจะไปเปลี่ยนแบตมันอยู่หรือมันเป็นน้ำอันมันเสื่อมเองบ่ หรือของจริงมันเป็นปกติเป็นงี้บ่วะ
มันห่อนหรือเปล่ามันเลยอันเบิดเร็ว
มายังว่าแม่งวี ตำ
มองนี่
แซ่บแซ่บแซ่บมามามา อร่อยดีมิวสิกอยู่พี่น้อง เอาพักบ่
หอมเปรย์
หอมปีหอมบ่ปี บ่ใส่ละหอมปี เบิดละ ใส่ละมีสบายเดียวนี่นะ นั่นดิ
แน่ ที่มากูเห็น
มามามา นวล นวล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 
มึงหัวอย่างไรกูว่ารู้แล้วมึงเข้ม
เอา เอาให้บ่ มึงเอาให้บ่ สมน้ำกระหน่อมน้ำเข้มน้ำเข้ม เผ็ดเนาะ ว่ากูเผ็ดอันนี้ปะ
หอนเลย
ผักอาหารเผ็ดเผ็ด มะเขือ เขือเทศพี่น้องเบิ้ง ดับแล้ว ปิดก่อนแล้วก็ถ่ายใหม่รอบหนึ่ง
ปิดมันดับเอง เดี๋ยว
แล้วเป็นงี้มันจะถ่ายได้ไงวะ ต้องมาเปลี่ยนวะเนี่ย
สปีกไปมันไทยได้ไงวะ มันก็ใส่กระปุกกันนี่แต่มันขี่รถบ่มันล่มบ่
ไม่รู้
มันไทยเวลามันเห็นยูทูบเบอร์นะ
บ้านผู้ใดร้องเพลง
มึงจะมาหัว กินแล้วนี่กูเป็นโคโรนาเป็นโรคไต
เอามา แบ่งไว้นี่
ที่กินผักไม่ได้ชอบผักนะครับผม ตัดความเข้มมาซื้อดี น้อง
เพื่อนคือหัวเฮา ว่าเฮากินเข้ม ใส่แล้วแนวจก
ใช่เหรอ
<laughs> บาสนาตีกี่เบอร์จ่ายเลยพี่น้องต้องถ่ายด้วยนะ จะได้ปิดคลิปพานี้นะ เปียกห้อนหำพี่น้องหำเมียเบิร์ดตาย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  โอเคพี่น้องเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel เด้อ โอเคครับสวัสดีครับ แป้งขี้โอ ก่อนที่ไปสิมากก็มาถึงแป้งขี้โออีกก่อน ลูกค้าถามละถามซื้อหลายแห้ง ส่งบ่ทันลูกค้าด่าหัวเอาบัดเนี่ย ของมันเดี๋ยวว่า เข้าตลาดแล้วเนาะของมันขาดตลาดคือ เร่งส่งอายุตอนนี้ของมาแล้ว ก่อนหน้าเนี่ยของมันบ่มาเพราะว่าลูกค้าสั่งหลายพี่น้อง สั่งหลายผู้ลางคนท้าสองมือก็กลับมาสั่งอีกว่าพี่สั่งไม่รอไว้สิพี่สั่งไม่เผื่อเลยท่าน <coughs> ผู้ลางคนสั่งหาตลับ ไปเพื่อหมูน้ำ เข้มอยู่ดิพี่น้องเข้มอยู่ดิกี่ปีมากเข้มอยู่ดิเนาะ
เพิ่งรู้ตัวบ่
ปลาแดกบ่เข้มมาท่านปลาแดกเจ้าห้านี่บ่เข้มมาท่าน ทั้งเผ็ดทั้งเข้ม ตลับละ349 บาทนะครับผม ทีมไทยแล้วกัน แอดไลน์แล้วกัน แล้วพี่น้องเด้อนาตีมานั่งข้างหลัง นะครับทำหาแล้ว เมื่อนาทีไทยแล้ว โกปัวเนี่ยมันกวนตีนอีหลีมันแบดเบิดไอ้มันห่อนเนาะไปเบิดแต่มันห่อนเนาะ
เออ เผ็ด
หัวเด้อบ่ตายย้อนโควิดดอกตายแล้วโรคไตพะนะ กะสิหัวอยู่ตัวเออมดกัดข่อยพี่น้อง
เค็มนี่หลีเด้อ
<laughs> เออ ใส่ขาดเด้อกินเข้มหลายพะนะเพิ่นว่า เผ็ดน้ำ <laughs> บ่ตายดอกโควิด หมอเช็คไตหมอเขาสิเช็คปอดพะนะพอตัวเข้าไปเจอโรคไต <laughs> เอ้า ไม่ได้เป็นโรคปอดนะเนี่ยเป็นโรคไตมาแล้วเนี่ยคุณ ผู้ป่วย ผู้ป่วย แอบเข้มนิดนึง <laughs> ไม่ได้
เจ๊หยัง มันปวดแหงบีก
<laughs> กูหัว <laughs> หัวเลยนะ
กินน้ำกับหัวบัดนี้
บ่เป็นหยังพี่น้องเขาลมเหลวมือเนี่ยมือหน้าเอาไหมมือหน้าเอาเมนูอย่างมืออื่น คือก่อน
อิหยังวะ
มือเขาเอาเมนูอย่างปิ้งแบบ น่ากลัวน่ากลัวใช่ไหม
เข้าไปดังไฟอยู่แถวนี้บ่เฮามื้ออื่น
มาสู่พี่น้อง แมนเนี่ย เขามาตั้งแต่มาแต่ซีโมน่าเลยเขาก็มาหาเห็ดแบบ ทำซ้ำนี่พอดีเห็ดมันเนี่ย
เออ
เขาก็ได้สวดน้ำทากินเขาได้สองอย่างเลย นะครับผม สำหรับใครอยากสั่งแป้งเกี้ยวนะครับผมแป้งติดทนนานนะครับผมเป็นเนื้อแป้งที่สวยมาก แล้วก็ผู้บ้านฟินแลนด์รับประกันว่าใช้ดีนะครับผมรับประกันเลยนะครับ โปรโมทเองขายเองนะครับผม เนื้อแป้งบางเบามาก ทาก่อนกินข้าวแล้วก็ทา กินข้าวแล้วก็ทา หน้าก็จะเนียน ปกปิดริ้วรอย ตลับละ349 บาท
ไปซื้อหอยมาจี่บ่เฮามื้ออื่นตัวใหญ่ๆได้ไหม
เนาะ
เฮ็ดน้ำจิ้มกินแบบยั่วๆเออ
ตลาดสดบ่ แล้วก็เอาไม้แงะออกสิบ่
เออ
เอาคนที่เบิ่งดีเด้อกว่า
แจ๋วๆ
พรุ่งนี้ เดี๋ยวไปถามไว้ถามตลาดไว้ หนานวลพี่น้องนะครับผมหนานวล อย่าลืมไปรับเงินรัฐบาลเด้อเขาให้พลหาพันหน่อยวะ6 โมงแรงไปบอกพี่น้องเพื่อนเนี่ย
6 โมงแลงครับอย่าลืมไปรับเงิน นะหาคนละ5,000รับลงบัญชีได้ตลอด24ชั่วโมงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นของวันที่28ขึ้นไปครับผม โปรโมทใส่เพิ่น บ่ได้โปรโมทดอกอยากให้พี่น้องได้เออ
ก็ช่วยทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าได้แค่เราทุกคนก็ได้เหมือนกันนะครับผม 5,000 บาท3 เดือนก็ตั้ง 15,000 นะ
อืม
ตลับละ349 บาท3ตลับส่งฟรี เดี๋ยวพี่น้องเด้อ3ตลับขึ้นไปส่งฟรีนะครับผม ถ้าสั่งตลับเดียวเสียค่าส่งเองนะครับผม ตลับละ349 บาท พี่น้อง ถือความดีความเสื้อไก่บอ ราคาเนี่ยแบบชาวบ้านชาวช่องแต่ว่าคุณภาพแบบขึ้นห่างเลย แบบตลับละ 3-4 พันตลับละ 7-8 พันตลับละหมื่นโลด ติดพี่น้องเอ้ยติดเต็มศาสตร์นี่พี่น้องถ้าศาสตร์นี่ศาสตร์หนาเกิดว่ายังบ่ออกอยู่ ถ้าหามกับหามขาวว่าสั่นเหลี่ยมมาบๆอยู่ องคชาตบอกเอิญองคชาตดิ
เออ
ตามแบบว่าสุภาพนะ
เออ
องคชาต
Overacting อีหลีโฆษณามึงนี่
บอกเปรียบเปย ไผล่ะสิเอาของขี้ร้ายมารีวิว มาขายอ่ะ ไผสิเอาของขี้ร้ายมาขายให้หมู่เจ้า ข่อยถามเจ้าแน่ มันเป็นของดี มันเป็นของดี คันมันดีก็คือว่าดีโลด ข่อยสิไปตั๋วให้เจ้าส่งมาด่าข่อยติ ตั๋วให้ไทบ้านไทเมืองไทประเทศไทยเนี่ยเขาด่าข่อยติ ข่อยขายของนี่ข่อยบ่มีตั๋วพี่น้อง ข่อยสิไปตั๋วเฮ็ดหยัง มันบาป มันบ่แม่นผิดศีลนะครับผม ฮะ
<laughs> มันแม่นผิดศีล
เออ ถืกอยู่ดอก ข่อยบ่มีตั๋ว คันว่าดีก็ว่าดี คันว่าซั่วก็ว่าซั่ว คันว่ามันใส่ดีคือใส่ดี ข่อยนี่ ข่อยบ่เคยถืออัน เพิ่นบ่เคยจ้างข่อยรีวิว ข่อยลองใส่เบิ่ง เพิ่นให้แพรวพราวรีวิว ข่อยเลยขอ อันข่อยเลยอันขโมยแป้ง ข่อยเลยยืมแพรวพราวมาทาเบิ่งบัดนี้ พอข่อยทาแล้วนะพี่น้อง คือข่อยเป็นผู้ชายที่ว่าแต่งหน้าแต่งตาออกคอนเสิร์ต หน้าข่อยสำอาง ข่อยเป็นคนสำอาง คนสำอางนี่เขาสิเลือกของแต่สิ่งดีๆเข้าร่างกายเขาพี่น้อง โดยเฉพาะข่อยนี่ ข่อยสิเอาแต่ของดีๆเข้าหน้าข่อย อันทาแล้วเป็นสิว ทาแล้วหน้าลอกหน้าลอย หน้าอกโลกนี่ข่อยบ่ทาพี่น้อง ข่อยใช้แต่ของแบบมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแล้ว พอข่อยใช้อันใดนั่น รับรองว่ามันดีพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าใช้แล้วไปแล้วหน้าอกโลกไหม แป้งยี่ห้อนี้ทาแล้วไม่อกโลก คุณทาแล้วคุณไม่หน้าอกโลก ไม่พึ่งบึ้ง ไม่จิกวิกแน่นอน หน้าคุณจะสวยดั่งอั้มพัชราภา สวยดั่งแพรวพราวแสงทอง สวยเหมือนนัตตี้ศรีอีสาน โอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะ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  ไปแล้วพี่น้อง ให้คนข้างหลังทาดูหน่อย สงสัยสีขาวว่าซั่น อันนี้หน้าเขาเหมาะกับเบอร์ 3 เอ้ย เบอร์ 4 เออ เบอร์ 4 โอเค พี่น้อง เจอกัน เจอกันมื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่น พรุ่งนี้จะทำเมนู เมนูอะไร
จี่หอย
จี่หอยพี่เสดิร์ด พรุ่งนี้จะทำเมนูจี่หอยให้ดู ถ้าไม่ใช่จี่หอยก็จะเป็นอันอื่น พยายามจะมาไลฟ์ทุกวันเนาะ ถ้าเราว่างเนาะ เพราะว่าเราก็ว่างจริงช่วงนี้นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะจ๊ะ นะจ๊ะ